ลูกเขยมังกรบทที่สองร้อยห้าขับรถกลางอากาศ ตามมาด้วยเสียงลั่นไกปืนในที่สุดการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้น รถแข่งสามสิบกว่าคันเสียงดังสะเทือนเลือนลั่นผสมปนเปกัน เสียงดังก้องจนหูแทบหนวกราวกับคลื่นโหมซัดกระหน่ำกระแทกแก้วหูของเหล่าผู้ชม ทั้งสนามเริ่มคึกคัก ที่นำหน้าคือบูกติเวรอนสีน้ำเงินคันหนึ่ง เจ้าของรถเป็นเติ้งซื่อชีแน่นอน ฝีมือการขับรถของเขาไม่ต้องสงสัยเลย ถึงแม้เทียบกับนักแข่งมืออาชีพยังเป็นแบบไม่มีที่ว่างให้หลบทัน แม้กระทั่งยังเก่งกาจกว่ามาก เรื่องราวควรจะเป็นเช่นนั้นสายตาของผู้ชมทั้งสนามล้วนตกอยู่ที่บูกติเวรอนของเขา บนที่นั่งผู้ชมหญิงสาวไม่น้อยกำลังกรีดร้องเสียงหลง กู่เสียงร้องเพื่อเชียร์เติ้งซื่อชีอย่างบ้าคลั่ง แน่นอนว่ามีสายตาคนกลุ่มน้อยที่ตกอยู่บนแลมโบกินีสีขาวของซูนแช่และเฟอร์รารี่แคลิฟอร์เนียของเฉินเฟิง โดยเฉพาะแคลิฟอร์เนียของเฉินเฟิงยิ่งเป็นตัวหลักในวันนี้ เฉินเฟิงไม่ได้ทำให้ผู้ชมผิดหวัง ตั้งแต่เริ่มต้นเขารั้งท้ายทุกคนอยู่กำลังคลานเป็นเต่าอยู่บนลู่แข่งรถ ผู้ดำเนินรายการก็ไว้หน้าเฉินเฟิงมาก จงใจขยายฉากนี้ไว้บนจอสาธารณะ ที่นั่งของผู้ชมชั่วขณะนั้นเสียงถากถางก็ดังขึ้นแล้ว กายกรรมน่าอับอายฝีมือระดับนี้ยังกล้ามาเข้าร่วมการแข่งรถ ไม่เจียมตัวมาพนันกับคุณชายซูนไม่รู้จักคำว่าตายเขียนยังไงจริงๆเลย ฟังเสียงด่าทอที่อยู่รอบด้านจูเจียเหยียนอดถอนหายใจไม่ได้เธอไม่มีความคาดหวังใดๆต่อเฉินเฟิงอีกแล้วระดับความเร็วแบบนี้ของเฉินเฟิงแม้แต่ควันไอเสียของซูนแช่ล้วนไม่ได้กินยิ่งไม่ต้องพูดถึงจะแซงซูนแช่เลย จูกว่างชวนหมดคำจะพูดอยู่บ้างเขานึกไม่ถึงว่าเริ่มแรกเฉินเฟิงก็รั้งท้ายมากขนาดนี้ทั้งสนามแข่งยาวทั้งหมดสามสิบกิโลเมตรปัจจุบันนี้สถิติที่เร็วที่สุดคือห้านาทียี่สิบเอ็ดวินาที ตอนนี้ผ่านมาใกล้หนึ่งนาทีแล้วเติ้งซื่อชีที่นำขบวนวิ่งมาได้สี่กิโลกว่าซุนแช่วิ่งมาได้เกือบสี่กิโลเมตรเฉินเฟิงนั้นแม้แต่หนึ่งกิโลเมตรยังวิ่งไม่เสร็จไม่ต้องสงสัยว่าเฉินเฟิงถูกทิ้งรั้งท้ายนั้นไม่ได้เกินความคาดหมายนักเขาวิ่งทั้งรอบยังต้องการเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเรียกได้ว่าช้าสุดในประวัติการณ์ เป็นธรรมดาที่ซุนแช่กำลังติดตามเฉินเฟิงทั้งสนามมองเห็นภายในซูเปอร์คาร์มากมายด้านหลังเดิมทีไม่มีเงาของเฟอร์รารี่แคลิฟอร์เนียของเฉินเฟิงเลยซุนแช่อดหัวเราะเยาะไม่ได้ที่แท้ไม่เกินที่เขาเดาไว้เฉินเฟิงพุ่งมาแพ้ตั้งแต่เริ่ม เป็นของเสียที่แท้จริง ซูนแช่ค่อยๆปล่อยความเร็วรถเต็มที่เขาอยากรอเฉินเฟิง รอเฉินเฟิงตามขึ้นมาจากนั้นเหยียบย่ำเฉินเฟิงอย่างโหดเหี้ยมไปรอบหนึ่ง สำหรับตำแหน่งชนะเลิศการแข่งขันซูเปอร์คาร์ เขาไม่ได้สนใจอะไรเพราะตำแหน่งชนะเลิศถูกเติ้งซื่อชีจองไว้แล้ว เขาไม่ได้มีความกล้าแบบนี้ไปแย่งชิงตำแหน่งชนะเลิศกับเติ้งซื่อชี เป้าหมายหลักของเขายังเป็นเฉินเฟิง เป็นธรรมดาที่ซูนแช่เริ่มตั้งใจควบคุมความเร็วรถ ทำให้แลมโบกินีของตนเองกดเหนือหน้าแคลิฟอร์เนียของเฉินเฟิงได้พอดี แผนการของเขาคือไม่ว่าเฉินเฟิงขับเร็วแค่ไหน เขาล้วนจะรักษาความเร็วอยู่หน้ารถของเฉินเฟิงไว้ เหมือนแมวไล่จับหนูทั้งที่แมวสามารถกินหนูได้แต่ก็ไม่กิน เขาอยากให้เฉินเฟิงแพ้ราบคาบในการแข่งขันครั้งนี้ภายใต้ความหมดหวัง ความคิดของซูนแช่งดงามมากเฉินเฟิงก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วย ควบคุมความเร็วรถเฟอร์รารี่แคลิฟอร์เนียไว้ตลอดมา จะไม่ช้าเกินไปและไม่ถึงกับเร็วเกินไป ไม่นานบนจอภาพถนนแข่งก็ปรากฏภาพที่แปลกประหลาดหนึ่งขึ้น แลมโบกินีสีขาวคันหนึ่งเหมือนกำลังเหยียบย่ำนำหน้าเฟอร์รารี่แคลิฟอร์เนียด้านข้างมาตลอด ระดับความเร็วของแคลิฟอร์เนียเปลี่ยนมาช้า แลมโบกินีก็ช้าตามด้วย ระดับความเร็วของแคลิฟอร์เนียเปลี่ยนมาเร็ว แลมโบกินีก็เร็วตามมาด้วย หยอกเย้า หยอกเย้าแบบดอกจันดอกจัน คนฉลาดต่างสามารถมองออกนี่คือซูนแช่กำลังหยอกเย้าเฉินเฟิง เห็นได้ชัดมากว่าเดิมที่ซูนแช่ไม่สนใจตำแหน่งชนะเลิศการแข่งซูเปอร์คาร์ว่าจะเป็นใคร ที่เขาสนใจเป็นเพียงการเหยียบย่ำเฉินเฟิง สามารถชนะเฉินเฟิงได้เป็นพอ เจ้าของเสียนี้หนังหน้าหนาเสียจริง ถ้าฉันเป็นเขาตอนนี้ฉันหาเต้าหู้มาทุบตัวเองให้ตายไปแล้ว ทุบตัวเองตาย งั้นเดี๋ยวฉันจะดูว่าจะใครเลียนเสียงหมากันล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าจะตายก็รอเขาร้องเสียงหมาก่อนแล้วค่อยตาย บนที่นั่งผู้ชมทุกคนเสียดสีกันอย่างกำเริบสีบอสาร โยโวหลิงกลับเบิกดวงตาโตขึ้นจ้องเฟอร์รารี่แคลิฟอร์เนียที่อยู่บนหน้าจอ ทำไมหล่อนเห็นเจ้าของแคลิฟอร์เนียมอคล้ายเฉินเฟิงอยู่หน่อยๆล่ะ เป็นหล่อนตาลายแล้วเหรอ หรือว่าเฉินเฟิงมาที่นี่จริง ไม่ใช่ถ้าเฉินเฟิงมาที่นี่จริงเขาน่าจะขับเคออนิกเซกอคันนั้นของตนเองสิ โยโวหลิงทำไมเธอถึงจ้องมองแคลิฟอร์เนียคันนั้นอยู่ตลอดกันล่ะ หรือว่าเธอรู้จักเจ้าของโง่เง่าคนนั้น โซ่งอหน้ามองโยโวหลิงอย่างสงสัยพลางถามขึ้น เจ้าของเฟอร์รารี่แคลิฟอร์เนียคนนั้น เหมือนจะเป็นคนที่ขับเคออนิกเซกอนั้นที่ฉันเคยเล่าให้เธอฟังครั้งก่อน โยโวหลิงพูดอย่างไม่แน่ใจเท่าไหร่ เพ้อเจ้อ เธอจะต้องตาลายแน่มันเป็นไปไม่ได้ โซ่งอหน้าเบ้ปากอย่างเหยียดหยามบอกว่าที่เธอบอกว่าขับเคออนิกเซกอเขาคนนั้นเป็นคนยิ่งใหญ่สามารถทำให้ฮานหลงกับกู้ตงเซินเป็นลูกน้องได้คนยิ่งใหญ่แบบนี้จะมาขับเฟอร์รารี่แคลิฟอร์เนียรถพังๆคันนั้นได้ยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งยังให้ซูนแช่มาเหยียบย่ำอย่างกำเริบสีบอสารขนาดนี้อีก อาจจะใช่เป็นฉันมองผิดเองมั้งโยโวหลิงตอบอย่างลังเลหล่อนก็รู้สึกว่าความเป็นไปได้ที่เฉินเฟิงจะขับแอร์ฟอร์เนียน้อยมาก เอาละละอย่าไปดูเจ้าโง่นั้นเลยดูคุณชายเติ้งคุณชายเติ้งหล่อมากเลยเขาขับมาได้หนึ่งในสามแล้วใกล้สิบสิบกิโลแล้วไม่แน่ว่าครั้งนี้คุณชายเติ้งจะสามารถทำลายสถิติถนนแข่งของอ่าวโป๋ไห่ได้โซ่งอหน้าพูดขึ้น อืมโยโวหลิงพยักหน้าแล้วย้ายสายตาไปทางเติ้งซื่อชีที่นำขบวนบนหน้าจอ บูกติสีน้ำเงินของเติ้งซื่อชีราวกับราชาที่ไร้ศัตรูท่านหนึ่งนำขบวนทั้งสนามทิ้งห่างลำดับรองอยู่หกร้อยกว่าเมตรเต็มๆทั้งสนามล้วนกู่ร้องอย่างบ้าคลั่ง ตัดมาที่ซูนแช่กับเฉินเฟิงเวลานี้กลับมีคนติดตามน้อยเพราะการแพ้ชนะแข่งขันของสองคนไม่มีความน่าเป็นห่วงใดๆนี่เป็นแค่ความอัปยศอดสูของฝ่ายเดียวเท่านั้น ทุกคนเพียงต้องการรอวินาทีประกาศผลนั้นเฉินเฟิงคลานไปรอบสนามเลียนเสียงหมาก็พอ ตอนที่ทุกคนล้วนคิดว่าเฉินเฟิงต้องแพ้อย่างไม่ต้องสงสัยในที่สุดเฉินเฟิงก็นำมือมาวางไว้บนพวงมาลัยแล้ว ดูแล้วฝีมือขับกลางอากาศของตัวเองยังคงไม่ได้หรอกเฉินเฟิงถอนหายใจบ่นกับตนเองถ้ามีคนมองเห็นฉากก่อนหน้านี้ที่เฉินเฟิงขับรถคงตกใจจนลูกตาตกลงมาแน่ ตั้งแต่ออกตัวเฉินเฟิงไม่ได้นำมือวางไว้บนพวงมาลัยเลยแต่ว่าใช้พลังภายในควบคุมพวงมาลัยอยู่ ดังนั้นพอคิดได้กระทันหันอยากจะใช้พลังควบคุมพวงมาลัยไม่ใช่เพราะเฉินเฟิงอยากแกล้งทำแต่เขาไม่มีทางตีฝ่าด่านหัวจิ้งขั้นต้นนี้ไปได้มาโดยตลอดจึงเข้าสู่หัวจิ้งขั้นกลาง สิ่งสำคัญในการตีฝ่าของหัวจิ้งขั้นกลางนั้นขึ้นอยู่กับขับเคลื่อนกลางอากาศ ขับเคลื่อนกลางอากาศอย่างแม่นยำ เพราะสาเหตุที่ตีฝ่าเร็วเกินไปเฉินเฟิงไม่มีทางขับเคลื่อนพลังภายในได้อย่างแม่นยำมาตลอด การแข่งรถครั้งนี้หลังจากมองเห็นพวงมาลัยเฉินเฟิงก็เกิดความคิดใช้พลังควบคุมพวงมาลัยออกมา ผลสุดท้ายไม่ใช่แบบที่คาดไว้เฉินเฟิงไม่สามารถควบคุมพลังได้อย่างใช้แขนโบกส่วนใหญ่ทำได้เพียงควบคุมทิศทาง แต่ว่าเฉินเฟิงก็ไม่ได้ท้อแท้เลยโดยเฉพาะเขาเพิ่งตีฝ่าหัวจิ้งขั้นต้นไม่ถึงสองเดือนความเร็วนี้สามารถเรียกได้ว่าเร็วที่สุดในช่วงเวลานี้แล้ว ดังนั้นการตีฝ่าถึงหัวจิ้งขั้นกลางจึงเป็นเพียงปัญหาด้านเวลาเท่านั้นสำหรับพรสวรรค์ของตนเองนั้นเฉินเฟิงมีความมั่นใจเด็ดเดี่ยว ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะ